โบสถ์ไม้ วัดวิภาวดีรังสิต วัดอะไรนะ
วัดวิภาวดีรังสิต
วัดวิภาวดีรังสิตโบสถ์ไม้ทั้งหลัง
เนี่ยเสาไม้ นี่พื้นไม้
ที่ทรงคุณค่า ประเมินค่าไม่ได้
ที่มัน น้ำรั่วมั้ง หลังคารั่วน้ำรั่ว แต่ว่าด้านนอกก็ปูน
ข้างล่างเป็นปูนแหละแต่ว่าข้างบนเป็นไม้หมดเลย
มันปกดินเลย
อำเภอบ้านซ่องเหรอ
อำเภอเวียงสะ
อำเภอเวียงสะ อำเภอเวียงสะ
ตำบลบ้านซ่อง
ฮะ
บ้านซ่องตำบล
ตำบลบ้านซ่องอำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีใช่ไหม เป็นโบสถ์ไม้ทั้งหลัง ทำไมคุยไม่ไหว้พระสิ